โอ้โห มีใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาทอดไข่เจียวเองคือไม่อร่อยเท่าเวลาซื้อเขากินนี้เราไปแถวสุขุมวิทมาแล้วเราไปเจอร้านไข่เจียวทรงเครื่องทอดบอกเลยว่าคือหอมมาตั้งแต่ไกลอ่ะทุกคนคุณลุงแกจะขายบนรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะทุกคนตรง
วัน ก็คือ
Major tower ราคาก็คือถูกมากสำหรับย่านนั้นท็อปปิ้งแกคือมีให้เลือกแบบจุกๆทั้งดอกสโหนกระเจี๊ยบมีแครอทมีหัวหอมใหญ่ไส้กงไส้กรอกหมูสับคือมีหมูอัดกับกุนเชียงคือหั่นมาแว่นใหญ่มากได้อะไรก็คือบอกลุงได้เลยท็อปปิ้งเนี่ยคือใส่ได้5อย่างสำคัญคือคุณลุงไม่ห่วงเครื่องเลยเราก็จัดมาเลยปูอัดหมูสับดอกสโหนกระเจี๊ยบแล้วก็พริก
ส่วน แล้ว มี ปูหมด อยาก ที่สำ ตอน
ยืนอยู่คือหิวมากกลิ่นไข่เจียวคือหอมสุดแล้วนี่แกมีน้ำพริกด้วยนะทุกคนแล้วก็มีพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาคือจุกเป็นพริกน้ำปลาที่ถูกต้องมีกระเทียมมีหอมแดงไปเลยบนไข่เจียวแบบจุกๆคือได้มาแล้วคือน่า
มาก ลาย
eat มากเลยว่าไม่มีอะไรฟินเท่ากับการกินไข่เจียวที่คนอื่นทอดให้ทุกคนคือมันจะอร่อยกว่าการที่เราทอดเองไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วอยากจะบอกว่าไข่เจียวกับน้ำปลาพริกคือที่สุดบอกเลยว่าต้องขอโทษคนที่เห็นคลิปนี้ตอนกลางคืนด้วยพิกัดลุงแกจะขายอยู่ตรง
บอก อืม อันนี้
Major tower แล้วก็ทองหล่อ17 เจอก็ถือว่าโชคดีแล้วก็แวะซื้อได้เลย
ใคร